ประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ในแบบเรียน ส่วนใหญ่เป็นยุคสมัยที่ได้ผ่านพ้นไปแล้วนับร้อยๆปี หากประวัติศาสตร์ร่วมสมัยในช่วงไม่ถึงร้อยปี กลับมีบันทึกให้คนรุ่นปัจจุบันได้ศึกษาน้อยมาก เหตุการณ์ช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกหน้าหนึ่งของประเทศไทย สงครามมืดวันญี่ปุ่นบุกไทยเล่มนี้ จึงเป็นบันทึกหน้าแรก ณ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศไทย ต้องเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมิได้ยินยอมสมัครใจ ส่งผลให้เกิดความแปรเปลี่ยนของชีวิตผู้คน สังคม การเมือง อีกมากที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เช้ามืดวันที่ 8 ธันวาคม สองสี่แปดสี่ เหตุการณ์นาทีต่อนาที กระสุนต่อกระสุน การต่อสู้ด้วยชีวิตและเลือดเนื้อของเหล่าทหารตำรวจ ประชาชนทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แม้กระทั่งเด็กนักเรียนในเครื่องแบบของยุวชนทหาร โดยสำนึกในศักดิ์ศรีแห่งมาตุภูมิแผ่นดินเกิด เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่เต็มไปด้วยความสับสนและระทึกขวัญ ด้วยความคารวะ และขอน้อมรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละ ของผู้อยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ทุกท่าน ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองสี่แปดสี่ พลตรีหลวงพิบูลสงคราม เป็นจอมพล ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นยึดเมืองไซ่ง่อน สิงหาคม สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นยึดครองอินโดจีนทั้งหมด คือเขมร ยวน และลาว ยี่สิบห้า สิงหาคม สองสี่แปดสี่ สั่งเตรียมการขยายกำลังกองทัพบก คำสั่งลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองสี่แปดสี่ ว่าเป็นการเตรียมรับเหตุการณ์สงคราม แปด กันยายน สองสี่แปดสี่ ตราพระราชบัญญัติกำหนดหน้าที่คนไทยในเวลารบ มีผลบังคับตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายน สองสี่แปดสี่ เป็นต้นไป เป็นการเตรียมรับสงคราม สิบสอง พฤศจิกายน สองสี่แปดสี่ ตั้งจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลโทหลวงพรหมโยธี เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ สิบแปด พฤศจิกายน สองสี่แปดสี่ ตั้งกองบัญชาการทหารสูงสุด ประกาศตั้ง จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นแม่ทัพบก พลเรือโทหลวงศิลป์สงครามชัย เป็นแม่ทัพเรือ พลอากาศโทหลวงอทึกเทวเดช เป็นแม่ทัพอากาศ พลอากาศโทพระศิลปะสัตราคม เป็นเสนาธิการกองทัพสนาม พลตรีพญาอภัยสงคราม เป็นผู้บัญชาการเขตภายใน หนึ่ง ธันวาคม สองสี่แปดสี่ กองเรืออังกฤษ มีเรือ Prince of Wales กับเรือรีพัน เดินทางมาถึงสิงคโปร์ สาม ธันวาคม สองสี่แปดสี่ กองเรือญี่ปุ่นเริ่มเคลื่อนที่เพื่อปฏิบัติตามแผนยกพลขึ้นบกห้าแห่ง คือที่บางปู ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา และปัตตานี ไทยเรายังไม่มีข่าวชัดเจน และยังวางเฉยอยู่โดยไม่ปฏิบัติคำสั่งปฏิบัติการใดๆ สี่ ธันวาคม สองสี่แปดสี่ ตราพระราชบัญญัติให้อำนาจหน้าที่รัฐบาล เตรียมการป้องกันประเทศ คืนวันที่ ห้า ธันวาคม สองสี่แปดสี่ พลเรือโทยามาชิตะ สั่งเคลื่อนกองเรือยุทธการหลัก จากฐานทัพเรือในอ่าวเมืองไฮฟอง มุ่งเข็มสู่แหลมทอง กองเรือนี้ ญี่ปุ่นนำเข้าไปเตรียมไว้ล่วงหน้า โดยถือเอาตามสัญญาช่วยป้องกันอินโดจีน หก ธันวาคม สองสี่แปดสี่ ตราพระราชบัญญัติมอบอำนาจทางทหารให้รัฐบาลในภาวะคับขัน จอมพลหลวงพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับคณะ ไปตรวจชายแดนด้านอรัญประเทศ เจ็ด ธันวาคม สองสี่แปดสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ทูตญี่ปุ่นเข้าพบรัฐมนตรีต่างประเทศที่วังสวนกุหลาบ ยื่นคำขาดขอให้กองทัพญี่ปุ่นผ่านประเทศไทย แปด ธันวาคม สองสี่แปดสี่ กองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก ตามจังหวัดชายทะเลไทยหลายแห่ง เกิดการสู้รบรุนแรง ที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และขึ้นมากรุงเทพที่บางปู วันที่ เก้า ธันวาคม สองสี่แปดสี่ รัฐบาลไทยแถลงให้รัฐสภาทราบถึงการตกลงกับญี่ปุ่น และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไทยทั้งชาติก็ต้องตกอยู่ในไฟสงครามเต็มรูปแบบ ลำบากยากเข็ญสาหัส ดังที่เล่าไว้ในหนังสือหวอ ชีวิตไทยในไฟสงครามโลกครั้งที่สอง วันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่แปดสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที รัฐบาลประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองสี่แปดสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ไทยญี่ปุ่นทำสัญญาเป็นพันธมิตรร่วมรบ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองสี่แปดสี่ จอมพลป.พิบูลสงคราม ปราศัยทางวิทยุกระจายเสียงเรื่องการเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่น วันเดียวกันนี้ เสรีไทยสายสหรัฐอเมริกา เริ่มงานส่งวิทยุกระจายเสียงมายังเมืองไทย วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองสี่แปดสี่ ไทยญี่ปุ่นตกลงเรื่องเขตการรบตั้งแต่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวินถึงลำน้ำโขง เป็นเขตความรับผิดชอบของไทย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองสี่แปดสี่ ประกาศใช้กติกาสัญญาพันธไมตรีระหว่างไทยญี่ปุ่น เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ญี่ปุ่นไทยทำสัญญาร่วมวงไพบูลย์มหาเอเชียบุรพา ลงนามในโบสถ์วัดพระแก้ว วันที่ เก้า มกราคม สองสี่แปดห้า เวลา สองนาฬิกา เครื่องบินสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิดกรุงเทพเป็นครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองสี่แปดห้า รัฐบาลไทยประกาศความตกลงทางวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองสี่แปดห้า เวลา สิบสองนาฬิกา ประเทศไทยประกาศสงครามกับอังกฤษสหรัฐอเมริกา เป็นอันว่าประเทศไทยเข้าสู่สงครามเต็มตัว ทำให้เราประสบกับภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคไปเสียทั้งหมด การครองชีพของราษฎรไทยเป็นไปอย่างยากลำบากยิ่ง รวมทั้งกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาแย่งกินแย่งใช้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่ง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองสี่แปดแปด เป็นวันสันติภาพ กองทัพญี่ปุ่น ยอมแพ้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตรโดยปราศจากเงื่อนไข วันที่ สิบหก สิงหาคม สองสี่แปดแปด มีประกาศพระบรมราชโองการสันติภาพในสงครามมหาเอเชียบุรพา วันที่ สอง กันยายน สองสี่แปดแปด มีการลงนามในสัญญาสงบศึกระหว่างญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา